เราว่ามาอัปเดตกันสักนิดหนึ่งสำหรับใครที่หยุดยาวๆอาจจะได้มีเวลาทบทวนของ B-Premium นะคะ
คือ B-Premium เนี่ยเป็นกองทุนต่างประเทศนะครับที่ลงทุนในหุ้นของกิจการประเภทสินค้าพรีเมียมต่างๆโดยที่ ก็คือเป็นแบรนด์ดังๆที่รู้จักนะครับโดยกองทุนที่ลงทุนเนี่ยเราจะลงทุนผ่านกองหลักกองเดียวเลยก็คือ
ค่ะ
Pictet Premium Brand นะครับที่บริหารจัดการโดยบลจ. Pictet ที่เป็นพันธมิตรของเครือเรา สิ่งที่คนเข้าใจผิดของกองทุนนี้นะครับก็คือคิดว่ากองนี้จะลงแต่พวกสินค้าหรูๆกระเป๋าแบรนด์เนม แพงๆดังๆเท่านั้น
ค่ะ
แต่จริงๆแบรนด์หรูนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของกองนะครับเพราะว่ากองจะ
ค่ะ
อืม
ลงทุนในแบรนด์ที่เรียกว่าแบรนด์คุณภาพมากกว่านะครับแบรนด์ที่มีความแข็งแกร่งคุณภาพสูงหรือสรุปง่ายๆเนี่ย4ข้อของ
อืม
Pictet Premium Brand ก็คือแบรนด์ที่มีลูกค้าให้การยอมรับสูงก็คือมี customer loyalty นะครับมีแฟนคลับมีฐานลูกค้าแล้วก็อันที่2ก็คือเป็นสินค้าที่ลอกเลียนได้ยาก ลอกเลียนได้ยากเนี่ยโอเคอาจจะลอกเลียนตัวสินค้าหรือว่าตัวรูปแบบได้แต่ก็ยังมีความต่างในเรื่องของคุณภาพอัตลักษณ์เอกลักษณ์ต่างๆที่หรือบริการที่ไม่สามารถจะลอกเลียนกันได้ง่ายๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อันที่3ก็คือเรื่องของอำนาจต่อรองในการกำหนดราคาพอแบรนด์ที่มัน strong มากมีลูกค้ายอมรับนับถือมากๆเนี่ยเขาพร้อมที่จะจ่ายในเรื่องของราคาที่แบรนด์เป็นตัวกำหนดนะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็คือเป็นกิจการที่มีแนวโน้มของการเติบโตอย่างยั่งยืนคือไม่ใช่กิจการที่มาแบบฉาบฉวยหรือวูบวาบมาแป๊บๆแล้วก็ไปไม่ใช่กระแสแฟชั่นครับ
ค่ะ อืม
อันนี้อาจจะต้องให้คุณเสกสรรช่วยยกตัวอย่างสินค้าหน่อยได้ไหมฮะว่าเหมือนแบบอ่ะสินค้าเนี่ยมันมีอะไรประเภทไหนอะไรยังไงบ้างอย่างเงี้ยแบรนด์เนี่ย
ถ้าเป็นตัวอย่างแบรนด์หรูหรือแบรนด์หรูหราที่เข้าใจกันนะครับก็คือพวก Hermes Ferrari Louis Vuitton นะครับอันนี้เป็นกลุ่มพรีเมียมระดับสูงอยู่แล้วอันนี้ไม่ยาก
อ่า ครับ
หรือถ้าเป็นกลุ่มบริการนะครับก็อย่างคือโรงแรม Marriott Intercontinental Hilton หรือว่า Accor อย่างเงี้ยครับ
อืม
หรือถ้าเป็นสินค้าทั่วไปนะครับคุณบอมก็อย่างตัว
อืม
EssilorLuxottica ที่เป็นผู้ผลิตแล้วก็ดูแลธุรกิจแว่นตาสุขภาพทางดวงตานะครับคือ
เอ็กซิลอ
ใช่เขาควบรวม Essilor ที่เป็นผู้ผลิตกรอบแว่นตาอย่างเช่น Ray-Ban Oakley Prada Coach อย่างเงี้ยกับ
ค่ะ
Essilor ซึ่งเป็นผู้ผลิตแว่นสายตาระดับโลกนะครับพอมา
อืม
ค่ะ
รวมกันมันก็เลยกลายเป็น EssilorLuxottica
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นแบรนด์ใหญ่แล้วก็ถ้าเป็นสายอาหารเครื่องดื่มก็
ค่ะ
Diageo ครับก็เป็น
ค่ะ
Johnnie Walker J&B หรือว่าถ้าเป็นกาแฟก็เป็น
อืม
Starbucks อย่างนี้หรือว่าโทรศัพท์ก็เป็น
อืม
iPhone นะครับ
ค่ะ
สายอุปกรณ์กีฬาเครื่องแต่งกายก็อย่างเช่น Nike Adidas Puma หรือว่าผู้ผลิตเสื้อผ้าสัญชาติแคนาดารายใหม่ๆที่เพิ่งดังมากอย่างเช่น
อืม
Lululemon เป็นต้นครับ
เออฟังดูแล้วก็มีแต่แบรนด์ที่พวกเรารู้จักกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยกองทุนก็ตั้งมาสักระยะหนึ่ง อยากขอทราบ performance ของมันว่าเป็นยังไงบ้าง
คือกองทุนตั้งมาประมาณ5เดือนนะครับก็ที่ผ่านมาก็ถือว่าโอเคในภาวะที่ตลาดยังเต็มไปด้วยความกังวลเรื่องเศรษฐกิจชะลอตัวดอกเบี้ยจะขึ้นจะลงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ากองทุนเนี่ยถือว่ามีความทนทานต่อภาวะความกังวลต่างๆได้ดีผู้จัดการกองทุนของ Pictet เนี่ยเขายังเชื่อว่านักลงทุนเนี่ยควรจะมองหาสินทรัพย์ลงทุนที่ไม่ว่าจะภาวะเศรษฐกิจจะ ปกติรุ่งเรืองหรือแม้แต่ในช่วงภาวะเงินเฟ้อรุนแรงหรือว่าเกิดเหตุการณ์ไม่ปกติอย่างเช่นโรคระบาดหรือว่าช่วงสงครามเนี่ยสินค้าประเภท ที่จะสามารถต่อกรได้ก็คือพวก premium brand เนี่ยแหละครับแล้วก็ยังเป็นคิดว่าเป็นตัวเลขต้นๆตัวเลือกที่ดีสำหรับนักลงทุนซึ่งผ่านการพิสูจน์มาแล้ว
ค่ะ
key สำคัญของ premium brand นะครับถ้าจะให้สรุปง่ายๆมันก็คือสินค้าที่มันสามารถกำหนดราคาได้และยังมีคนซื้ออยู่ซึ่งตรงนี้จะทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยบริษัทหรือกิจการมีกำไรขั้นต้นที่สูงนะครับซึ่งก็เป็นตัวต่อยอดสำคัญที่สุดในเรื่องของธุรกิจเนี่ยแหละครับ
อืม ค่ะ อืม
ครับผมส่วนการคัดเลือกที่บอกว่าต้องคัดเลือกดีๆทีนี้ทางผู้จัดการกองเนี่ยเขาเลือกกันยังไงอะครับคุณเสก
คือโดยคอนเซปต์ของกระบวนการลงทุนของ Pictet Premium Brand เนี่ยนะครับเขามองอย่างนี้คือกองนี้พอเป็น Active Fund เลือกหุ้นเป็นตัวตัวก็จะไม่ได้มานั่งมองว่าจะต้องเป็นหุ้นใหญ่อะไรยังไงแต่ว่าดูเรื่องสภาพคล่องการซื้อขายมากกว่านะครับแต่ข้อสำคัญก็คือต้องเป็นธุรกิจที่ผลิตสินค้าแล้วก็บริการที่เน้นคุณภาพมีกำไรสูงแล้วก็ข้อสำคัญคือมีกระแสเงินสดที่แข็งแกร่งนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นตัวสำคัญของธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามและที่สำคัญเนี่ยต้องปรับตัวให้เข้ากับพฤติกรรมสำคัญของผู้บริโภคในยุคสมัยใหม่คือต้องรู้จักใช้ช่องทางดิจิทัลให้เป็นประโยชน์แล้วก็เกิดประสิทธิภาพกับธุรกิจนะครับ
อืม อยากทราบถึงการบริหารกองทุนที่ผ่านมาว่าเป็นอย่างไรบ้างคะ
คือสำหรับไตรมาส 2 ที่ผ่านมานะครับตัว Premium Brand เนี่ยมีผลประกอบการออกมามีทั้งที่ดีแล้วก็มีที่นักลงทุนกังวลนะครับโดยรวมๆเป็นอย่างนั้นพูดถึงตัวที่กังวลกันก่อนสาเหตุก็มาจากระดับเงินเฟ้อสหรัฐแล้วก็ยุโรปที่ยังอยู่ในระดับสูงแล้วก็การฟื้นตัวกลับมาของการบริโภคของคนจีนเนี่ยยังไม่เป็นไปตามคาดนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรามีการพูดกันว่าโดยรวมๆนักลงทุนทั้งเราแล้วก็นักลงทุนทั่วโลกเนี่ยก็มีความผิดหวังกับจีนในระดับนี้แต่ว่าตัวเลข
ค่ะ
2-3 วันนี้ก็เริ่มเห็นการมาตรการกระตุ้นแล้วก็หุ้นที่เด้งขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ทั้งนี้เนี่ยผลธุรกิจที่ผิดหวังต่างๆเนี่ยแล้วก็ผิดคาดเนี่ยมันก็เลยผลกระทบเพราะว่าธุรกิจเนี่ยเขาก็มีการสต็อกสินค้าเตรียมขายไว้พอมันขายไม่ได้ไม่ได้มากอย่างที่คิดก็ทำให้สต็อกคงค้างเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ธุรกิจที่มีปัญหาก็อย่างเช่นธุรกิจเครื่องกีฬานะครับธุรกิจท่องเที่ยวรายเล็กแล้วก็พวกสินค้าแบรนด์เนม เพื่อคนสหรัฐอย่างเช่นพวก Nike หรือ Estee Lauder นะครับส่วนแบรนด์ที่ออกมาดีก็ยังเป็นกลุ่มพวก
อืม
Luxury Brand นะครับเพราะคนกลุ่มนี้คนที่มีรายได้สูงเงินมีเงินมากเนี่ยเขาไม่ได้รับผลกระทบอะไรในเรื่องชะลอตัวอะไรมากมายนักเขาก็ยังใช้จ่ายเป็นปกติแล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆพวก Hermes หรือ Vuitton นะครับ Richemont หรือว่า Marriott Hilton หรือ Ferrari นะครับโดยส่วนมากเนี่ยแรงซื้อก็มาจากลูกค้าฝั่งเอเชียที่เป็นพวก Very High Net Worth แล้วก็ลูกค้าฝั่งสหรัฐ ส่วนลูกค้าฝั่งสหรัฐแล้วยุโรปเนี่ยยังไม่ได้เป็นแรงผลักดันสำคัญนะครับและที่สำคัญความต้องการประเภทPremium Travel เนี่ยกำลังเริ่มกลับมาครับเรื่องของการท่องเที่ยวครับ
อืม
ในไตรมาสที่2เนี่ยที่ผ่านมากองทุนก็จะให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นในพวกกลุ่ม
ค่ะ
Luxury Brand นะครับ
ค่ะ
ก็คือให้น้ำหนักการลงทุนเพิ่มสัดส่วนพวก Hermes หรือ Vuitton Richemont แล้วก็ธุรกิจที่เป็นผู้นำสินค้าบริการเดียวกันแล้วก็ เรียกว่าเป็นกลุ่มธุรกิจประเภทโรงแรมก็เลือกโรงแรมเด่นๆดังๆที่เป็นพรีเมียมบริการรถก็เป็นรถพรีเมียมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ซึ่งพวกนี้เขาประกาศผลประกอบการที่ดีออกมานะครับแล้วก็ตอนนี้ที่เพิ่มเติมคือเขาโฟกัสไปยังธุรกิจที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของการท่องเที่ยวระดับพรีเมียมโดยเฉพาะในยุโรปและเอเชียนะครับช่วงปลายไตรมาสก็เริ่มลงทุนในเครือ Accor เพิ่มขึ้นซึ่งดูแลประเภท Sofitel Orient Express หรือว่า Banyan Tree อย่างเงี้ยครับ
ค่ะฟังดูแล้วก็มีแต่แบรนด์ที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะคะที่ทาง B-Premium เนี่ยได้จัดการเลือกสรรไปนะคะก็วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับข้อมูลเอาไว้พิจารณาสำหรับคนที่อยากจะลงทุนกับกองนี้และเดี๋ยว